เอสเธอร์งานเข้าดราม่าถล่มปั้นจั่นลามหนักโดนไปด้วย งานนี้เจอขุดภาพแฉชอบนัวเนียสาว กระแสโซเชียลรุนแรงหนักมาก หลังดาราหนุ่มปั้นจั่น ปรมะออกมาพูดเรื่องการสืบทอดอำนาจแบบเดือดจัด แถมจวกคนด่าคสช.อย่าบ่นมาก ทำมาหากินไป ไม่ใช่กินแต่เหล้าทุกคืน จนเกิดดราม่าหนัก ล่าสุด #ปั้นจั่น #save ปั้นจั่น พุ่งอันดับ1เทรนด์ทวิตเตอร์สังคมโซเชียลวิจารณ์ถล่มทลาย แถมย้อนคำพูดดาราหนุ่มซัดคนด่าคสช.ที่ไล่ให้ไปทำมาหากินไม่ใช่กินแอลกอฮอล์ โดยไปขุดภาพหนุ่มปั้นจั่นกำลังปาร์ตี้นัวเนียสาวๆ เอามาแชร์ว่อนในโลกโซเชียลด้วย โพสต์ดังกล่าวล่าสุดหนุ่มปั้นจั่นต้องปิดคอมเมนต์ในไอจีนี้ แถมล่าสุดกระแสความไม่พอใจลามไปถึงผลงานของดาราหนุ่มภาพยนตร์รัก2ปียินดีคืนเงินที่กำลังโปรโมทแสดงคู่กับนางเอกสาวเอสเธอร์ ก็มีคนเข้าไปถล่มโดยโพสต์ภาพโปสเตอร์หนังพร้อมแคปชั่นอาทิปจ.อย่าบ่นให้ตั้งใจทำมาหากินต่อไป แต่คนรากหญ้าเขาทำจนไม่มีจะกินแล้วประหยัดจนไม่รู้จะประหยัดยังไง หนังเรื่องนี้คงไม่จำเป็นต้องดูแล้ว เพราะยังไงปจ.เขาก็อยู่ได้ งั้นเรา save เงินเราไว้ก่อนดีกว่า #ปั้นจั่น #save ปั้นจั่น ทำเอาหลายคนแห่เป็นห่วงสาวเอสเธอร์ โดนหางเลขกระแสดราม่าลามไปถึงหนังที่แสดงคู่กับปั้นจั่นที่หลายคนบอกขอแบนไม่ดูกันเลยทีเดียว แต่เรื่องนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปคงต้องรอดูอีกครั้งค่ะ